ของขวัญที่เราอยากได้ในปีนี้นะคะ คือ คือการ ลุยกันอีกสักหนึ่งตั้งนะคะ กับกับ กับ sarahsalola คือเหมือน ล่าคุยกับพี่ๆในในทีมแหละ ทั้งพี่พัดพี่ปาล์มหรือว่า พี่ๆในทีมมาอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเราเราอยากรู้ว่าคำว่า sarahsalola มันจะไปสุดอยู่ที่ตรงไหนนะแบบ คืออย่างตัวล่าเองล่าก็เป็นซาร่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าล่ารู้สึกว่า sarahsalola มันคือสิ่งที่พวกเราร่วมสร้างกันมาทั้งหมดพวกคุณ พวกคุณอยากที่จะเห็นอะไรล่าจะคอยสังเกตว่าเอ้ย คุณอยากจะเห็นอะไรนะกับ sarahsalola ที่จะทำออกไปอะไรเงี้ยแบบล่าและล่าตัวล่าเองสามารถทำอะไรได้บ้าง ใช่ไหม เรา เราอยากให้หลังจากเนี้ยผลงานที่กำลังจะปล่อยออกมาเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบ ช่วยกันโฟกัสและผลักดันไม่ใช่แค่ผลงานของล่าด้วยนะ ผลงานของน้องๆในค่ายด้วยอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าปีนี้น่าจะ comeback กันหมดเลยไม่ใช่แค่ล่าแต่ล่าอาจจะแบบ กลับมาทำเยอะหน่อยเพราะมันมีแรงที่จะทำอะเนาะแบบมันสนุกมันโตขึ้นด้วยอยากให้ทุกคนได้เห็นในหลายๆมุมอะไรเงี้ย ก็ ปีนี้ก็น่าจะปล่อยเพลง มาให้ได้รับชมรับฟังกันแบบ อิ่มหนำใจ นะคะแล้วก็ ก็กลับกลับมาเล่นโซเชียลแล้วนะคะ พูดย้ำอีกรอบนึงมีอะไรก็แท็กๆมานะคะก็เห็นก็ดูแต่ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแล้วแต่อารมณ์แล้วก็ส่ง คาดหวังอะไรก็ แล้วก็
เพราะอะไรเพราะยังเก่งไม่พอ
แบบ อยากให้ทุกคนยินดีกับแบบ ทุกๆก้าวของล่าแล้วก็ ถ้าล่า happy ก็อยากให้ทุกคน happy ด้วยแบบ ไม่ว่าจะเรื่องแฟนหรือดีกับครอบครัวดีกับพี่ๆดีกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็น part หนึ่งของชีวิตล่าเนาะ ซึ่งไอ้ part เนี้ยไอ้ part ข้างหลังอะถ้ามันดีอะข้างหน้ามันก็ดีถูกไหมแบบว่า support กันนะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปลงคงลงคลิปอะไรแบบขนาดนั้นแต่ก็ คือเดี๋ยวคนอื่นจะอิจฉาไง
วนมาเรื่องนี้
ไปเลย